นี่ผมก็จะเอาออกนะครับให้กิ่งนี้เป็นตั้งยอดขึ้นไปเนาะก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้ออก อันนี้ ออกครับ ก็จะให้มาข้างนี้ แล้วก็ทาด้วย ยาทา แผลต้นไม้นะครับ Bodhi Bonsai มือใหม่บายบุญส่งสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมนะคลิปนี้ก็ มาอยู่กับต้นโพธิ์ขี้นกนะครับในทรงรากโยง นะ ต้นหนึ่งนะก็ทำคลิปไปน่าจะ สองสาม คลิปแล้วล่ะสำหรับต้นนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะ มา ลิดใบนะครับลิดใบแล้วก็ เอาเข้าลวดนะครับเข้าลวดที่เราตัดไว้นะครับเข้าลวดแล้วก็ที่มันแตกมาใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยกิ่งที่ กิ่งที่มัน มันมันแห้งนะครับ กิ่งที่เราทำหักไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาแทนนะครับ ก็ดูก่อนว่า จะต้องตัด ตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวมาดู ค่อยๆไล่ไปดีกว่าเนาะ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำ นะครับ โอเคครับ รับชมพร้อมกันครับลิดใบออกก่อนเลยดีกว่าครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนะครับตั้งแต่ ประมาณห้าทุ่มจนตอนนี้จะแปดโมงแล้วนะครับยังยังไม่หยุดเลย ตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันผมเข้าลวดแล้วทำหักนะทำหักแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้คิดว่ามันจะรอดนะปรากฏว่าไม่รอดนะแห้ง ทั้งหมดก่อนนะครับ อันนี้มันที่เรา ตัดทดไปในครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็จะแตกกิ่งมาแต่ข้างเนาะแบบนี้ครับ ผมก็เอาบางส่วนครับ ตัวนี้เอา มันคู่นี้นะครับ คู่นี้ดีกว่านี่ก็ไม่เอา นี่จะดัดลงไป เข้าลวดไว้นะครับ นี่ไม่เอา ตัดออก ก็จะเห็นโครงสร้าง ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเอา ลวด ที่เข้าไว้ กิ่งนี้ที่ เราทำหัก ออก อันนี้ผมก็จะเอาออกนะครับ ให้ใช้กิ่งนี้เป็น ตั้งยอดขึ้นไปเนาะ ก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัด ตรงนี้ออก ผมก็จะเอาตัวนี้นะขึ้นยอดใหม่ๆใช้ลวดเดิมนี่แหละ ลวดตรงๆ โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวนี้ มาคู่นี้ คู่นี้ ก็จะเอา <coughs> ที่เราทดไว้ตัดไว้ครั้งที่แล้วนะ ที่มันยาวออกมา เราก็ไม่ต้องการเอาออกไป ตัวนี้ผมก็ตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเข้าลวดคู่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ คู่นี้ก็ มานี้ นี่ตัวนี้ เข้าไว้เลย เอาออกดีกว่าครับผมว่า ตัวนี้ ออกครับ ก็จะให้มาข้างนี้ ส่วนตัวนี้ผมจะตัด ประมาณนี้นะครับ ตัดไว้นะ ตัดไว้ให้มันแตก ให้เขาแตกตรงบริเวณนี้อีกทีหนึ่งเนาะ อมลวดแล้วด้วย ตัดเลยดีกว่าเอาออกเลยนะไม่เอา ผมจะใช้กิ่งนี้แทน โอเค เนี่ยผมจะใช้กิ่งนี้แทนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม จะใช้ แต่ง แผลที่เราตัดออกสักหน่อย ที่ผมตัดออกสักหน่อย แล้วก็ทาด้วย ยาทา แผลต้นไม้นะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็รอ อนาคตต่อไปเนาะ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะสังนะครับเปิด อ่าก็จะตั้งยอด ไว้ลักษณะนี้เนาะ โอเคครับ ไปแล้วบ๊ายบาย